วัฒนา
แล้วนี่ยายหนูไปไหนซะละคะ
อ๋ออยู่หน้าบ้านนะครับ
อ๋อคงจะรอส่งคุณงั้นก็เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
คราวนี้คงจะหมดปัญหาสักทีนะ
เหมือนกับเอาภูเขาออกจากอกไปสักทีแล้วค่ะคุณ เฮ้ยอ่อนใจ
หวาน
ในแก้ว รีบไปเถอะ
ข้ารักเองนะหวาน จำเอาไว้นะ
รีบไปเถอะในแก้ว
ดวงพร
คุณวัฒนา
ใครน่ะ คุณบอกผมสิว่าไอ้บ้าที่ยืนคุยกับคุณน่ะมันเป็นใครอ่ะ
นี่เขาเอาแหวนมาคืนน่ะนี่ไงแหวน
มันใช่ไหม
ค่ะเขาเอาแหวนมาคืนจริงๆนะ
จะฆ่ามัน
อย่านะคะคุณวัฒนา
ต้องตาย
อย่านะเฮ้ยคุณวัฒนา
ผมจะฆ่ามัน ฆ่ามัน
คุณวัฒนาเข้ามาก่อนสิคะในแก้วรีบหนีไป
ออกมาสิเว้ย ไอ้บ้าไอ้โจร500ไปไหนวะ มึงคิดจะตีท้ายครัวกูหรือไง มึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไอ้หน้าตัวเมีย หนีไปไหนวะ
เย็นหวาน มันไม่ได้ท้ากูมาขนาดนี้
ออกมาสิเว้ย เฮ้ย
คุณวัฒนา คุณวัฒนาไม่ทำอย่างนี้นะคะไม่ทำนะ
ฆ่ามัน
เข้าไปบ้านก่อนเถอะค่ะไปพูดกันในบ้าน
ไม่ จะฆ่ามัน
ไม่เอาค่ะเข้าไปในบ้านนะคะ
คุณปกป้องมันทำไม
เปล่าค่ะยังไงก็ตามแต่ป้าอายเขาเข้าไปในบ้านเถอะค่ะ
ผมได้ยินคุณพูดแว่วๆว่าให้มันหนีไป
ไปเถอะค่ะเข้าไปในบ้าน
ฆ่ามัน
เข้าไปเถอะค่ะ
หนีไปไหนวะ
แต่เมียกูด้วย ไอ้บ้านั่นน่ะ แกเอ้ยใจสมองหน่อยสิเว้ย
คุณตวงพร ทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ด้วย
เบาๆเสียงหน่อยได้ไหมคะ 3-4 บ้านน่ะเขาได้ยินกันหมด
อายเขาด้วยเหรอไม่ต้องอาย เรื่องทุกเรื่องคุณเป็นคนก่อขึ้นมา
นี่ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะก็ไม่ต้องพูดกันอีกแล้ว
คุณตวงพร เดี๋ยวก่อน กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องสิ คุณตวงพร ไปไหน กลับมาก่อน
เอะอะอะไรกันน่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคุณวัฒนา
ไอ้บ้าเนี่ย มันมาเหยียบจมูกผมถึงที่นี่
ไอ้บ้าไหน ใครกันลูก
คุณบอกคุณแม่คุณไปสิ ว่าไอ้โจรที่มันฉุดคุณไปน่ะมันย้อนกลับมาหา
จริงเหรอยายหนูทำไมแม่ตำรวจลากคอมันล่ะแล้วนี่มันอยู่ไหน
แล้วมันจะมาทำร้ายลูกอย่างเงี้ยไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่เขาเอาแหวนมาคืนค่ะ
แหวนอะไรกัน
ก็แหวนมั่นของคุณวัฒนาสิคะ เขาเคยปาทิ้งไปแล้วตอนนี้เขาเก็บมาคืน เขาไม่ได้มาร้ายนะคะ
ผมไม่เชื่อ
คุณไม่เชื่อใครคะคุณวัฒนา
ทั้งคุณทั้งมัน
วัฒนา
เฮ้ย อาแก้ว อาแก้วเอ้ย อาแก้วอ่ะเฮ้ย มาแล้วทำไมไม่เข้าบ้านอ่ะฮะ
ไม่ ฉันเอากุญแจรถมาคืนอยู่ที่ไอ้ช่วย
ก็อย่างนั้นก็เลยก็ แล้วจะพรุ่งนี้อย่าลืมมาแล้วกันนะฮะ
เท่าแก
ฮะ
ฉันคงมาช่วยเท่าแก่ไม่ได้แล้วล่ะ ฉันขอโทษนะ
ก็ทำไมอ่ะเรื่องเป็นอะไรฮะเรื่องไม่สบายเหรอ แล้วเข้ามาพูดกันก่อนพูด ไป อาแก้วก็มาพูดกันให้รู้เรื่องกันก่อนแล้วไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่วะทำไมกันวะ อากาศร้อนหรือไงวะ พี่ลึกวะ
แล้วแกมาทำไมอ่ะ เราไม่เคยพบกันอีกเลยหรือมา
ข้าเข้าใจ พรุ่งนี้เองจะแต่งงานใหม่
แก้วรู้
ข้าดีใจกับเองด้วยนะหวาน
ขอบใจ
ความจริงข้าไม่ควรมา แต่นี่อ่ะ
แหวนฉัน
แหวนมั่น เองเคยบอกกับข้าว่าราคามันแพงมากเองคงอยากได้คืนสินะ กุ้งนางมันเก็บได้ มันอยากเอาไว้ดูต่างหน้าแม่มัน แต่ข้าเห็นว่ามัน แพงเกินไป
นายแก้ว ฉันฝากไปให้กุ้งนางด้วยนะ บอกว่า มันเป็นของขวัญ จากคนที่เคยเป็น แม่
ข้าคงเอามันไว้ไม่ได้หรอก ยิ่งเห็นมัน ข้ายิ่งเสียใจ เองเก็บไว้เถอะวะ ข้ามานานแล้ว ข้าต้องไปก่อน ขอเองโชคดีนะหวาน ข้าไปแล้ว ข้าขอโทษนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ข้ารักเองนะหวาน ลาก่อน
แก้ว
ข้าไม่ควรไป ไม่ควรไปหาเองจริงๆ เองรู้หรือเปล่า ในอกข้ามันเจ็บเหลือเกิน เห็นเพียงนิด คุยเพียงหน่อย แล้วก็ต้องจากกัน มันเหมือนข้ากำลังจะตายทั้งเป็น
นี่หนู คุณวัฒนาเขากลับไปแล้วนะ แล้วแกไม่ถามเขาเลยไงว่าเขามีท่าทางยังไงหายโกรธแล้วหรือยัง
ช่างเขาเถอะค่ะคุณแม่
เออ ดีจริงนะ พ่อแกกับฉันสองคนน่ะช่วยกันพูดแก้ตัวให้ปลอบใจแทบตาย แกก็พูดง่ายๆว่าช่างเขา
คุณแม่คะ แล้วจะให้หนูทำยังไงล่ะคะ
ก็บอกเขาไปสิว่าอยู่ที่ไหนจะได้ตำรวจไปลากคอมันเข้าตาราง
หนูทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
หอ หรือจะรอให้มันลากตัวแกกลับไปอีก
คุณแม่คะ เขามาดีนะคะไม่ใช่มาร้าย ก็หนูบอกแล้วไงคะว่าเขาเอาแหวนมาคืนเพราะเขารู้ว่าราคาแพง
เขาไม่รู้ราคาน่ะสิถ้าเขารู้แล้วเขาไม่คืนง่ายๆหรอก นี่เหรอไอ้หมอนั่นน่ะเหรอเหมือนไก่ได้พลอยวานอนได้แก้วมันน่ะไม่รู้ราคาหรอก
ไม่จริงค่ะ
แกอย่ามาเถียงฉันนะ ก็แกเข้าข้างเขาอย่างนี้นะสิ แกคิดบ้างสิว่าคุณวัฒนาเขาจะคิดยังไง
เฮ้ยเย็นไว้วัด อะไรเนี่ยนายจะดื่มน้ำลายความโสดเลยได้ไง
แดดยังไม่ร่มลมยังไม่ตกอย่างนี้นะ คืนนายกระดกแก้วหนึ่งทีเดียวหมดทีเดียวหมดอย่างเงี้ยมีหวังเดี๋ยวได้เมา
ฉันอยากเมาเว้ย ถ้าไม่เมาก็ให้มันบ้ารู้แล้วรู้รอดไปเลย
นายเป็นอะไรไปวะ พรุ่งนี้นายก็จะแต่งงานกับคุณตวงพรแล้วไม่ใช่หรือ
ใช่กับคนที่นายรักด้วย นายตามหาตัวจนได้คืนมานะ
มันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเก่าแล้วรู้ไหม
ฉันเข้าใจวัฒนา แต่ขออย่างนี้นายต้องทำใจนะ แล้วก็สมัยนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ถือสาไอ้เรื่องความบริสุทธิ์กันเท่าไหร่แล้ว
ใช่ อย่างนี้ไอ้พวกแม่ไม้มันก็คงหาผัวใหม่ไม่ได้สิวะ
แต่ฉันทำใจแล้ว แต่ไอ้โจรนั่นน่ะมันยังแอบติดต่อกับตวงพรอยู่
นายรู้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันเห็นมากับตาเลย แล้วตวงพรก็ยังกลัวว่า ฉันน่ะจะทำร้ายโจรนั่นน่ะ นายลองคิดดูสิถ้าเป็นนายนายจะรู้สึกไง
พ่อ พ่อจ๋า
คุณนางเหรอลูก
พ่อ พ่อจ๋า
มีอะไร
พ่อจ๋าแม่หรือยังจ๊ะ แม่ว่ายังไง แม่สั่งอะไรถึงกุ้งนางหรือเปล่า แม่ยังคิดถึงกุ้งนางอยู่หรือเปล่า
แม่เองเขา
พ่อ ลงมาเร็วๆสิ
แม่เองเขาจะแต่งงานมีผัวใหม่วันพรุ่งนี้
แม่ทำอย่างนั้นได้ยังไง
แม่เองเขาไม่ได้สนใจพ่อนะ เขาไม่ได้คิดถึงเองเขาไล่พ่อกลับด้วยซ้ำเขาไม่ได้รักเราแล้ว รู้ไหม
ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้
ลืมเขาเถอะวะกุ้งนาง
ไม่จ้ะกุ้งนางลืมแม่ไม่ได้ พอบอกกุ้งนางมาใหม่ที่พ่อพูดเมื่อกี้ ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะ กุ้งนางเชื่อใจแม่
พ่อ
ขอให้กุ้งนางเชื่อใจพ่ออีกคนนะพ่อนะ พ่ออย่าโกหกกุ้งนางนะพ่อนะ กุ้งนางไม่เชื่อแม่ไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อว่าใช่ไหมจ๊ะ
พี่นาง พ่อโกหกลูกไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
จ๋า
กุ้งนาง